สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีข่าวช็อกความรู้สึกของสังคมเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งข่าวแล้วค่ะ นั่นก็คือข่าว เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ เข้าค้นแฟลตตำรวจแล้วก็จับแพทย์หญิงคนดังค่ะ นั่นก็คือหมอแอร์นะคะ แพทย์คนดังสังกัดโรงพยาบาลตำรวจนะคะ ถูกจับกุมที่แฟลตห้องพักนะคะ หลังจากตกเป็นผู้สงสัยกระทำความผิดเกี่ยวกับการสั่งซื้อยาเสียสาวนะคะ ซึ่งมีชื่อทางการแพทย์ก็คือยาอัลปราโซแลมนะคะ ใน ที่ งานนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการ พูดง่ายๆคือเพ่งเล็ง แล้วก็ <coughs> เก็บหลักฐานมานานจนมั่นใจนะคะ ในการจับกุมครั้งนี้นะคะ พบของกลางเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ สำหรับหมอแอร์ค่ะ มีชื่อจริงว่าพันตำรวจเอกแพทย์หญิงอัญชุลีนะคะ เพชรรัตน์นะคะ อนอกจากเธอจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เป็นที่รู้จักกันดีนะคะ โดยบุคลิกหน้าตาที่สะสวยนะคะ แล้วก็ครั้งหนึ่งในอดีตเธอเคยเป็นรองโฆษก ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ โดย การจับกุมครั้งนี้เนี่ย เนื่องจากนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยมีหลักฐาน สืบค้นพบว่า หมอแอร์เนี่ยนะได้ใช้ คลินิก จำนวน สิบเอ็ด แห่งนะคะ สิบเอ็ด คลินิกนะคะ สั่งซื้อยา คือยานี้มันจะมีการควบคุมการลงทะเบียนอยู่นะคะ เธอก็ใช้จำนวนคลินิก สิบเอ็ด แห่งนะคะ เพื่อกระจายปริมาณนะคะ สั่งซื้อยาจาก ออ ยอนะคะ โดยเก็บสถิตินะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ประมาณ สาม ปีนี่มีมูลค่าสูงถึง สิบห้า ล้านบาทนะคะ คือยานี้เนี่ยมัน ความมันก็ไม่ได้เป็นจำนวนที่เยอะนะคะ สาม ปี สิบห้า ล้านบาท แต่สำหรับยา เสียสาวเนี่ย หรือยาอัลปราโซแลมเนี่ย มันถือว่าเป็นปริมาณที่มากค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีใช้กันเกลือนะคะ มันเป็นยาในการควบคุม ไม่ใช่มีใช้กัน อย่างง่ายดายเหมือนยาแก้ปวดแก้อักเสบนะคะ เพราะฉะนั้นสถิติของการสั่งซื้อเป็นจำนวนมากเนี่ย เป็นต้นเหตุของข้อสงสัยนะคะ แล้วก็มีการเก็บรวบรวมอื่นๆนำสู่การจับกุมในวันนี้ค่ะ ที่น่าตกใจไปกว่านั้นนะคะ อ่านอกจากสถานะของความเป็นแพทย์หรือความเป็นหมอเนี่ย นะซึ่ง โดยพื้นฐานนี้จะรักอ่าและเป็นห่วง ชีวิตและสุขภาพของผู้คนทั่วไปนี่คืออันหนึ่งค่ะ อันที่สองเลยค่ะ อ่า คนเป็นหมอเนี่ยจะ แทบจะไม่ได้ข้องเกี่ยวกับในเรื่องของยาเสพติดนะคะ อ่า ส่วนกรณีของคุณหมอแอร์เนี่ย หลักฐานเด่นชัดเลยนะคะ ว่าการสั่งซื้อยาตลอดสามปีที่ผ่านมาของเธอเนี่ย เอ่อเธอเป็นคนจ่ายเงินนะคะ คือสั่งซื้อเองดำเนินการเองไม่ไว้ใจใครเลยนะว่างั้นเถอะค่ะแต่ก็คงไม่คิดว่า คนที่ทำความผิดมักจะทิ้งหลักฐานหรือร่องรอยไว้เสมอหรือจะเป็นความย่ามใจก็ตามนะคะ แต่หลักฐานก็คือเธอเป็นคนดำเนินการสั่งซื้อและเป็นคนจ่ายเงินเพียงคนเดียว คุณหมอแอร์เนี่ย นอกจากมีความเป็นหมอนี่เธอยังเป็นจิตแพทย์ค่ะ เป็นจิตแพทย์ที่เชี่ยวชาญการดูแลเด็ก เป็นจิตแพทย์ที่ทำงานในด้านการบำบัดพฤติกรรม และสภาพจิตใจของวัยรุ่นนะคะ อ่าเกี่ยวกับซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าเธอจะ ไปมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนะคะหรือเป็น ถ้าจากตามเป็นข่าวที่ข้อกล่าวหานี่นะคะ การที่ เป็นบุคคลสำคัญในการออเดอร์หรือการสั่งซื้อยาเสียสาวเนี่ย เป็นจำนวนมากเนี่ย โอ้นับว่ามันขัดแย้งกับความรู้ อ่า ความรู้ที่เธอมีงานที่เธอทำ หรือสิ่งที่เธอต่อต้านและรณรงค์เนี่ยมันมันเหมือนรู้ทั้งรู้นะคะแต่จะทำอันนี้ก็เป็นหลักอันหนึ่งในการให้ข้อคิดเตือนใจในการเรียนรู้ผู้คนนะคะเราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วย สรุปคือเธอเป็นหมอนะคะเป็นหมอผู้ชำนาญการด้านเด็กเป็นจิตแพทย์เป็นจิตแพทย์ที่ทำงานด้านการบำบัดพฤติกรรมสภาพจิตใจของวัยรุ่นเคยเป็นอดีตรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติสมัยอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะคะตอนนั้นก็ไม่มั่นใจว่าใครเป็นผบ.ตร.นะคะ แล้วก็ หมอแอร์เนี่ยในอดีตเธอเคยถูกตั้งกรรมการสอบสวนนะคะในเรื่องของการใช้เวลาราชการไปทำงานส่วนตัว นั่นก็หมายถึงเธอก็คงจะละเลยหน้าที่บ่อยแล้วก็มากนะคะการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนี่ถูกเพื่อนร่วมงานหรือถูกองค์กรนะคะกล่าวหาในเรื่องของการใช้เวลา งานไปทำงานส่วนตัวนี้ถือว่าทำเป็นประจำ ทำเป็นอาจิน จนเป็นที่น่ารังเกียจของเพื่อนร่วมงาน แล้วก็มีหลักฐานเด่นชัดนะคะ ถึงได้มีเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ ในการจับกุมครั้งนี้นะคะ พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะคะ ท่านเป็นรองประธานคณะทำงานปราบปรามยาเสพติดของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้เปิดเผยว่าคดีนี้นะคะมีหลักฐานแน่นหนา ที่ได้ออกออกมาสืบ สืบค้นและจับกุมนี่ค่ะ ทั้งในเรื่องของ ดี เอ็น เอ ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยา ทั้งข้อมูลการสั่งซื้อยาจาก อย.ทั้งเอกสารการจ่ายเงินโอนเงินนะคะ แล้วก็เอกสารการส่งยา ส่งยาจาก อย.นะคะ ไปยังคลินิกที่คุณหมอคนนี้แอบอ้าง สิบเอ็ด แห่งนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยัง พบว่าหมอแอร์เนี่ย ได้ให้บุคคลภายนอกเข้ามาพักอาศัยในบ้านพักราชการนะเพื่อจำหน่ายยานะคะ อันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ ได้แจ้งออกมาณเวลานี้นะคะ การที่ดำเนินถูกดำเนินคดีขนาดนี้นะคะ ในความเป็นข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ถือว่าเป็นถือว่ามีความผิด ร้ายแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความผิดทางวินัย แล้วก็ความผิดทางอาญา ข้อหานี้ ก็จะมีทั้งในเรื่องของการให้ที่พักแก่บุคคลภายนอก อันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของวินัยหรือว่าอ่าอ่าเป็นเรื่องไม่ไม่หนักนะคะ แต่ก็จะตามมาด้วยอีกความผิดในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อ่า ความผิดในเรื่องของร่วมกันครอบครองและจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสองและสี่ ซึ่งก็คือยาเสียสาวนี่แหละค่ะ ซึ่งในในเรื่องคดีหรือความผิดตัวนี้เนี่ย โทษรุนแรงเท่ากับ อ่า คดียาเสพติดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยัง อ่า มีข้อหาในเรื่องการ อ่า เข้าข่ายความผิดทาง ถึงไหนแล้วคะท่านผู้ชม พอดีแบตขึ้นเตือนว่าแบตอ่อนนะคะ เดี๋ยวจวนจะเสร็จแล้วล่ะค่ะ ก็คือนอกจากคดีจะหนักหรือรุนแรงเท่าคดียาเสพติดนะคะ ก็จะมีเรื่องข้อดีเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับ อ่า การฟอกเงินนะคะ ซึ่งจะตามมาด้วยการยึดทรัพย์นะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะต้องด้วยความที่เป็นแพทย์นะคะ ซึ่งการประพฤติตัวแบบนี้ก็มี อ่า เข้าข่ายนะคะ การผิดจรรยาบรรณทางแพทย์นะคะ อ่า เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะส่งเรื่อง อ่า นี้ให้แพทยสภาเพื่อดำเนินการต่อไป นะ หนักนะคะ การที่ อ่ ค้าสั่งซื้อซื้อซื้อค้าขายนะคะยาตัวนี้นะซึ่งมีโทษรุนแรงเท่ายาเสพติด ตรวจสอบเส้นทางการเงินนี่พบว่าเงินสะพัดมากกว่า แปดสิบ ล้าน บางคน บางข่าวบางเบาะแสมาบอกว่ามากกว่า สี่ร้อย ล้านด้วยซ้ำไป แต่เป็นอันว่าก็เยอะเหมือนกันนะคะ เอาแค่ แปดสิบ กว่าล้านนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะก็ เป็นสิ่งที่สังคมรู้ไว้ส่วนหนึ่ง อันที่สองเป็นข้อคิดในการเตือนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตาม บางครั้งเรารู้ แต่ว่าจิตสำนึกของเรา ในการมีสำนึกผิดชอบชั่วดี ความโลภ หรือการขาดสำนึกสาธารณะ นำมาซึ่งภัยอันตรายต่อสังคมแล้วก็ต่อตัวเราด้วย และในขณะเดียวกันก็เป็นข้อสอนใจเราเช่นกันค่ะ ว่าการที่เราได้พบหรือได้รู้จักใครเนี่ย เราจะรู้เพียงฉาบฉวยแค่เพียงใบหน้านั้นไม่ได้ แต่มันนับว่ามันไม่ใช่สิ่งโสภาสำหรับการใช้ชีวิตบนโลกนี้เลยนะคะ ดีที่สุดแต่ละคนควรตระหนักในการทำหน้าที่มนุษย์นะคะ ปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนอยากให้คนอื่นปฏิบัติต่อเรา สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ